ใกล้ๆเข้ามาแล้วครับรายการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีก ซึ่งไทยกับเวียดนามเป็นเจ้าภาพร่วมกัน สนามที่หนึ่งนี่จัดอยู่เมืองไทยครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สามส่วนวันที่แปดถึงวันที่สิบนี่ก็เป็นสนามที่สองไปจัดที่เวียดนาม รู้สึกว่าทางเวียดนามนี่เขาเจ้าประกาศรายชื่อนักกีฬาแล้วครับแต่ว่าทางไทยเฮานี่เออยังรอๆเบิ่งอยู่ เออทางเวียดนามนี่เขาเจ้าเอาจริงเอาจังเด้ครับ กับรายการนี้ เออเพราะว่าเขาเจ้ามีการเก็บคะแนนเออในรายการนี้นำแต่ว่าไทยเฮานี่บ่ได้คะแนนบ่มีคะแนนครับเออในรายการซีวีลีกนี่ เออเป็นหยังมันคือบ่มี เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่ามันเป็นรายการเก็บคะแนนซ้ำซ้อนเออคันเว้าภาษาชาวบ้านเฮาก็คือมันมันชนกันเออระหว่างรายการ วี เอ็น แอล ซึ่งเขาเจ้าแข่งบ่ทันแล้วอยู่ แล้วก็มารายการซีวีลีกเออมันต่ำกันมันซ้อนกันซึ่งไทยไปแข่ง วี เอ็น แอล ก็เก็บคะแนนมาแล้ว ที่นี่รายการซีวีลีกเนี่ยมันก็ อ่าเปอร์เซ็นต์คะแนนมันก็บ่หลายคือรายการ วี เอ็น แอล ดอก อย่างเวียดนามนี่เขาเจ้าก็เก็บมาเรื่อยๆเด้ครับเออมีการแข่งขันยามใดเขาเจ้าก็เก็บคะแนนมาเรื่อยๆที่นี่คะแนนเขาเจ้านี่มันไล่ดากมันจ่อดากทีมไทยแล้ว บ่แน่ในปีหน้าปีฮื้อนี่เวียดนามนี่อาจสิมีคะแนนมาใกล้ๆกับเฮาหรือชอเฮาหรือแซงเฮาก็เป็นไปได้ เออเพราะฉะนั้นเฮาอย่าสลายใจเด้ครับเออเวียดนามนี่บ่แม่นธรรมดาเด้เขาเจ้าสู้เขาเจ้าซนกันยังว่าประเทศเขาเจ้านี่เขาเจ้าสู้เออใจเขาเจ้าหั่นเออสู้หัวขาดค่าได้มันเวียดนามนี่ เขาเจ้าเป็นนักสู้เป็นนักรบมาก่อน เป็นหยังไทยคือบ่ได้คะแนนในรายการนี้ เออผู้หลักผู้ใหญ่ว่ามันเป็นรายการซ้ำเก็บคะแนนซ้ำซ้อนอันนี้ผมบอกภาษาชาวบ้านเด้อครับซึ่งรายการวีเดียวเฮาก็ส่งนักกีฬาไปแข่งมาแล้วเก็บคะแนนมาแล้ว บัดนี้รายการวีเดียวมันก็บ่ทันได้จบครับ สนามที่สี่นี่เขาเจ้ายังสิแข่งกันมื้อนี้เหรอเออเริ่มต้นแข่งมื้อนี้ เพราะฉะนั้นเขาเจ้าก็เลยสิมาพิจารณาไม่ว่าปีหน้านี่อาจสิขยับขยายหรือโยกซีวีลีกไปไว้ท้ายๆรายการ แต่ว่าปีนี้นี่ซีเกมมันไปอยู่ท้ายปีพุ่นเออเดือนธันวาพุ่นเอออาจสิโยกซีเกมมาไว้ต้นปี เอาซีวีลีกไปไว้ท้ายปี เป็นหยังคือโยกเพราะว่ามันมีปัญหาในการจัดซีเกมปีปีกายนี่หรือปีก่อนนี่เออมันฮ้อนแห้งครับเพราะว่ามันจัดเดือนเมษาเดือนพฤษภาจังซี่ เอออากาศมันฮ้อนอบเอา <laughs> เออเขาจะโยกไปเส้นหน้าหนาวซะไม่แล้ว <laughs> เออบ่มีปัญหา เพราะฉะนั้นบัดนี้รายการเอ่อซีวีลีกนี่มันก็เลยมาทับกันกับอันรายการ วี เอ็น แอล เออมันมาจ่อกัน เออมันมีปัญหาเรื่องการเก็บคะแนนไทยแข่งแล้วไทยบ่ได้คะแนน แม้แต่ทีมที่สิมาแข่งกับไทยนี่เออเพิ่นว่าก็บ่ได้คะแนนครับเออจังฟิลิปปินส์มาแข่งกับไทยนี่ก็บ่ได้คะแนน นอกจากว่าฟิลิปปินส์สิไปแข่งกับเวียดนามฟิลิปปินส์ไปแข่งกับอินโดเออเขาเจ้าไปแข่งกันเองมีคะแนน แล้วไทยไปแข่งให้หยังซั่นก็บ่ได้คะแนน เออคำตอบก็คือว่าเขาเจ้าว่าซีวีลีกนี่เออมันเป็นการเตรียมทีม มันเป็นการทดลองเทคนิคต่างๆทดลองกลยุทธ์ต่างๆผลการแข่งขันในรายการนี้นี่ไปต่อยอดไปแข่งในรายการใหญ่ๆคือรายการชิงแชมป์โลกที่ที่จัดอยู่ไวๆเนี่ยเออไทยสิเป็นเจ้าภาพไวๆเนี่ย เออเพราะฉะนั้นเวทีนี้มันเป็นเวทีสำคัญและมันก็เป็นหน้าตาของประเทศไทยครับเออเฮายอมบ่ได้เพราะว่าเฮาอยากเป็นเจ้าอาเซียนเพราะฉะนั้นเฮาต้องรักษาแชมป์ แต่ว่าปีนี้นี่ไทยบ่ได้มาแบบฟูลทีมครับเพราะว่าเฮาบาดเจ็บอยู่หลายคนมาตั้งแต่เออหลายสนามแล้วชัชอ่อนเนี่ยบ่ได้ลง วี เอ็น แอล เลย เดี๋ยวนี้ก็มีหัตถยานี่ก็บาดเจ็บวิภาวีหมู่นี่ก็บาดเจ็บ แล้วก็มีไก่มาบาดเจ็บอีกเออก็สิบ่ทันเต็มร้อยก็จักสิเล่นได้บ่เล่นได้ครับไก่นี่ เออมันเป็นจังซี่แหละการแข่งขันนี่มันสิมีการบาดเจ็บอยู่บ่เซา โดยเฉพาะนักกีฬาเฮา อ่าช่วงนี้แฮ่งเนื้อหอมครับ เออมีลีกต่างๆมาซื้อตัวมาจองตัว บัดนี้กลับมาจังบาดเจ็บกันละนี่ละนาด โอ้ยเนี่ยจุดนี้ล่ะเฮาก็ห่วง อ่าช่วงนี้รู้สึกว่าฝนสิมาอีกแล้วครับพี่น้องพูดนะเออล่มเฮ่อเฮ่อมาอีกแล้ว เออข้าน้อยก็ขอตัวซะก่อน <laughs> เออมื้อหน้าจะมาคุยกันไหมครับเพื่อช่วงนี้มันบันทึกเสียงบ่ค่อยได้ครับมันฝนตกตลอด เออได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้ามาอีกลูกนึงมื้อนี้ครับ โอ้ยก็สิสุดสัปดาห์อีกแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว เอาคลิปหน้าจะพ้อกันไหมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ